สนับสนุนโดยให้ความคิดดีๆสมปรารถนาทุกประการเพปทีน Lazy Boy สบายจนไม่อยากลุกไปไหน เริ่มต้นด้วยราคาเบาๆ
ในระหว่างที่เรากำลังลุ้นกันอยู่นะครับว่าดัชนีหุ้นไทยจะทะลุไปถึง 1,400 จุดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากว่าตรวจสอบดีๆตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดเป็นต้นมาเนี่ยบางเวลาก็ไปถึง
ครับ
นะครับบางเวลาก็ถอยลงมาอีกนะครับถอยลงมาเล็กน้อยประมาณ
ถอยลงมานิดหน่อย
1-2 จุดนะครับและล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
1,399.52 จุดนะฮะ
อืม
ถ้าหากว่าทะลุ 1,400 จุดได้เนี่ยก็จะเป็นการทำสถิติสูงสุดในรอบ 16 ปีโอ้ไม่น้อยเลยนะ
อืม ไม่น้อยนะครับ
พาไปดู ตลาดหุ้นต่างประเทศกันหน่อยคุณวินันท์นะฮะว่าตลาดหุ้นต่างประเทศค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างสหรัฐเป็นไงบ้างฮะ
ต่างประเทศ ครับ ก็หุ้นต่างประเทศนะครับก็ตอนนี้นะฮะก็จากที่บนกราฟิกเลยนะครับก็ดาวโจนส์ครับ index นะครับขึ้นมาที่ ติดลบครับลบไปที่ 18.28 นะครับ NASDAQ ครับลบ 4.25 ครับ S&P 500 ลบ 1.73 ฟุตซี่ลอนดอนปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ 0.12 ครับ CAC ของฝรั่งเศสนะครับบวก 21.65 ครับแล้วก็ DAX เยอรมนีนั้นบวกขึ้นมา 19.65 นะครับในส่วนของตลาดหุ้นเอเชียนะครับก็เปิดตลาดขึ้นมามาดูที่นิกเกอิของโตเกียวนะครับเปิดวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาสูงนะครับ 63.93 ครับ ดัชนี Straits Times ของตลาดหุ้นสิงคโปร์นะครับบวกขึ้นมา 6.30 ฮั่งเส็งของฮ่องกงนะครับโอ้โหก็หนาแน่นนะฮะ 22,671 ปรับเพิ่มขึ้นมาตั้ง 51.87 เวสเซตตลาดหุ้นไต้หวันนะครับวันนี้ 7,683.27 นะครับปรับเพิ่มบวกขึ้นมา 34.86 นะครับจาการ์ตาอินโดนะฮะ บวก 17.07 แล้วก็ส่วนมาเลบวก 8.19 ติดท้ายด้วยโซลนะครับบวก 5.04 ครับ
ครับขณะที่ค่าเงินบาทนะครับพากันดูกันหน่อยวันนี้นะครับเปิดตลาดอยู่ที่ 30 บาท 60 สตางค์ถึง 30 บาท 62 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับจากปิดตลาดเมื่อวานนี้นะครับ30 บาท 64 สตางค์ถึง 30 บาท 67 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ ส่วนราคาทองคำในบ้านเราวันนี้นะครับรับซื้ออยู่ที่ 24,050 บาทนะครับขายออก 24,150 บาททองรูปพรรณนะครับอยู่ที่ 23,695 บาทขายออกนะครับ 24,550 บาทนะครับอันนี้ก็ อยู่ในทิศทางที่อาจจะผันผวนไปบ้างเล็กน้อยนะครับในช่วงปลายปีอย่างนี้นะครับและอย่างที่บอกไปว่าทิศทางตลาดหุ้นในบ้านเรานะครับสำหรับปี 2556 ก็คือปีหน้านะครับ
ฮะ
จะใช้กลยุทธ์ยังไงดีนะครับในขณะเดียวกันมีเคล็ดลับยังไงกับการลงทุนที่อาจจะมีหนทางที่ คือก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงปลายปีที่จะเข้าสู่ปีใหม่นะครับ อาจจะมีปัจจัยต่างๆที่จะต้องคำนึงถึงหลายจุดเหมือนกัน
อืม ครับ
ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศด้วยนะครับ
อืม
จะไปยังไงนะฮะเดี๋ยวพาไปติดตามนะครับจากบล.ไอร่านะครับส่วนเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทางบล.ไอร่ามองเป้าหมายดัชนีในปี
ครับ
56 เอาไว้ยังไงบ้างครับ
ก็คิดว่ายังดีอยู่นะครับ เป็นปีที่ ยังสดใสอยู่นะครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็คือเศรษฐกิจเรายังคงน่าจะเติบโตอย่างแข็งแรงนะครับ เหตุผลหลักอันแรกเลยนะครับที่จะทำให้
อืม
เครื่องยนต์ของ GDP ก็คือตัว consumption เนี่ยหมุนแรงมาก
ครับ
นะครับก็คือว่า ค่าแรงขั้นต่ำ300นะครับถ้าจำกันได้ว่า ตอนสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจ่ายเช็คช่วยชาติ 2,000 ใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนั้นเป็น hamburger crisis นะครับหุ้นตกลงมาเหลือประมาณ 400 จุดนะครับจาก 900 เพียงแค่ไม่ถึงปีเลยหุ้นตีกลับขึ้นมาทันทีเลยนะครับซึ่งมันคือเอาเงินไปอัดฉีดเข้าสู่ระบบโดยตรง แต่ประเด็นของค่าแรง 300 เนี่ยคือว่าเงินเดือนของคนเนี่ยอยู่ประมาณ 6,000 กว่า อยู่ๆก็เทิบขึ้นเป็น 9,000 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เท่ากับเดือนละ 2,000 กว่าบาท ประเด็นมันก็คือคุณมนันก็คือว่ามัน every month ได้ทุกเดือน
อืม อืมไม่ได้ได้ครั้งเดียวครั้งนี้ได้ทุกเดือนเลย
ได้ทุกเดือนแล้วก็ไม่ได้เป็นหนี้สาธารณะด้วยเป็นเงินของเถ้าแก่นะครับ ได้ทุกเดือนนะคิดดูนะกันว่ามันจะหมุนออกมาทำไมหุ้น
อืม
CPALL ถึงขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ เพราะว่าเซเว่นคงติ้งตองติ้งตองทั้งวัน <laughs> เพราะว่าค่าแรงระดับระดับนี้เนี่ยเขาไม่เก็บเงินอยู่แล้ว
ฮะ
มีเท่าไหร่เขาใช้ให้หมดอยู่แล้ว นะครับ มันก็จะทำให้ตัว C consumption หมุนแรงมาก ส่วนตัว government ก็มี จัดสรรน้ำ350,000นะครับ แล้วมันก็จะกระตุ้นตัว I คือมันกลายเป็นเรากระตุ้นในประเทศเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่ export import ก็จะไม่ค่อยเน้นหนักตรงนั้นเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ย outperform มาก แต่ปีนี้จะผันผวนเยอะนะครับ
อืม
จะผันผวนพอสมควร อีกประเด็นหนึ่ง <coughs> ก็คือต้องยอมรับว่าปีที่แล้วเนี่ยปตทก็ underperform อีกปีหนึ่ง
ครับ
เป็นสรุปแล้วเป็น 2 ปีติดต่อกัน เนื่องจากว่าทางจีนเองนะครับ ได้ชะลอเศรษฐกิจลงโดยรัฐบาลเป็นคนบังคับให้มันลงเพราะกลัวฟองสบู่นะครับ
อืม
แล้วมันก็ลงแรงต่อเนื่องลงมาถึง2ปีแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยทางจีนจะมีผู้นำคนใหม่
ครับ
นะครับ ซึ่งมีการประกาศแล้วนะครับ ว่าเขาเข้ามาเขาจะผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน คล้ายๆแจกอั่งเปาของผู้ใหญ่นะครับ ว่าเข้ามาจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ ณ จุดนี้เนี่ยถ้าจีนขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย commodity ทั้งหมดเนี่ยในกลุ่มพลังงาน ก็มีแนวโน้มจะขึ้นสักทีหนึ่งหลังจากที่ชะลอตามจีนมา ตลอด 2 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมองว่าdomestic
อืม
play ก็ยังดีอยู่อาจจะมีเสริมเพิ่มcommunity play เข้ามาอีก2เป็น 2 แรงเลยประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำให้หุ้น ปี 56 เนี่ยหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็จะได้ประโยชน์จาก เศรษฐกิจฟื้นตัว
ครับ
หุ้นกลุ่ม property ก็จะได้ประโยชน์จากที่อัตราดอกเบี้ยครึ่งปีแรกนั่นเองอยู่ที่ทางขาลง แล้วก็เป็นหนึ่งในฟองสบู่ เวลาเศรษฐกิจเฟื่องฟูเยอะๆ property ก็จะขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น แบงก์ property นะครับรวมถึงกลุ่มพลังงานก็จะค่อนข้างโดดเด่นอีกกลุ่มหนึ่งรวมถึง construction นะครับที่จะมีงบของรถไฟฟ้าอีกประมาณ 300,000 ล้านนะครับมันก็เลยดูแบบ หลากหลายเยอะเหมือนกัน
ครับแล้วปัจจัยเสี่ยงสำหรับนักลงทุนที่ต้องจับตาดูให้ดีในปี56มีเรื่องอะไรบ้างฮะ
ตัวเอง
ตัวเอง
วินัยตัวเองของนักลงทุนเองนะครับ เพราะว่าปีนี้มันจะมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับเราอาจจะตื่นเต้นกับการที่ว่าติดถือหุ้นแป๊บนึงแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นต่อ
ยังไงฮะ อืม ครับ
นะครับ แต่ว่าปีนี้จะเป็นปีที่จะมีการ trading ค่อนข้างเยอะ ก็คือว่ามีการขึ้นขึ้นลงลงเยอะนะครับ แล้วก็สิ่งที่ระวังก็คือตัวเองว่าต้องมีวินัยการลงทุน ที่ดีนะครับ ต้องมีการ cut loss ที่ดี เพราะว่าถ้าเราจะเป็น value investor เนี่ยเราควรจะไปเป็น value investor แถวดัชนีพันต่ำกว่า 500 จุดอะแถว 400 500 เวลามันมีเกิด
อืม
crisis อะไรแรงๆ ลงไปแล้วเราค่อยไปซื้อ แต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีของการ trading
ครับ
นะครับต้องมีซื้อมีขาย แล้วก็ต้อง กล้าได้แล้วกล้าเสีย ที่ผ่านมานะส่วนใหญ่มีแต่กล้าได้แล้วไม่กล้าเสีย ก็คือพอกำไรก็ขายขาดทุนก็เก็บไว้แล้วมันลงแล้วดูอย่างบ้านปูอะถ้าคุณไม่ cut loss มันลงมาทีแบบมันยังไหลไม่หยุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีวินัยการลงทุนที่ดี
ฮะ
ต้องเรียนรู้เทคนิคให้มากขึ้นว่าเราควรจะมีจุด stop loss เท่าไหร่ แต่ถ้ายังไม่เป็นเทคนิคเลยเราก็ควรคุมไว้ว่าถ้าราคามันต่ำกว่าทุนเรา 3% 5%เราจะขายทิ้งทันทีเพื่อหยุดขาดทุนนะครับ ตัวนี้สำคัญมากที่สุดนะครับ ปีนี้
ครับ
ครับ
ต้องทำให้ใจแข็งและคัดลอสให้เป็น
ต้องเป็นมืออาชีพจริงๆ
ฝึกทำให้ได้
ต้องเป็นมืออาชีพจริงๆ เพราะว่าอย่าไปต่อรองว่า บางคนพอซื้อปุ๊บ ลงมา 10%ก็โทรไปถาม marketing มันบางทีนะบางทีคุณมาในโทรไปถามว่า
ฮะ
ไอตัวที่ฉันซื้อเนี่ยมันทำอะไร จริงๆโอ้ในช่วงที่ผ่านมานี่ปั่นกันกระจายเลย
ยังไม่รู้ธุรกิจเลยว่าทำอะไร
แล้วพอมันพูดมันลงไป 20%นะ ก็จะโทรไปหา
เออ
marketing แล้วว่าปีแล้วมันจ่ายปันผลเท่าไหร่
<chuckles>
ตอนแรกก็กะเล่นสั้นๆนะเปลี่ยน
ครับ
position ทันทีว่าจะถือยาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วว่าแล้วมันลงอย่างปอว่าปูอย่างเงี้ย900 ลงมาเหลือ 450 ยังไม่อยู่เลย ครึ่งหนึ่งมันยังลงไปเหลือ 300 กว่าอีก มันก็แล้วพอ ลงไปขาดทุน 50%ก็จะโทรมาถามนักวิเคราะห์ละ ว่า มันจะเจ๊งไหม <laughs> แล้วก็จะส่วนใหญ่จะมามอบตัวตรงจังหวะเนี้ยมอบตัวแล้วก็ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเวลาได้กำไรมาทีละนิดละนิดแต่เสียที 3-40% 50% นี้มันไม่เหลือครับ
ครับถ้าเกิดว่าดู
แล้วตลาดมันโหดจริงๆนะเตือนนะตลาดหุ้นนี่โหดมากนะเวลาลงอ่ะ
เออ ครับถ้าเกิดว่าดูจากภาพรวมดัชนีแล้วฮะเอาตั้งแต่ไตรมาส1 2 3 4นี่มันจะโอ้โหโค้งกันขนาดไหนสำหรับปีงูที่มาถึงเนี่ยฮะ
ผมมองว่า 1กับ2น่าจะยังโอเค แต่ว่าครึ่งปีหลังนี่ไม่ค่อยแน่ใจละ ก็คือ
อืม
เล่นได้แต่ว่าถ้าคุณไม่มีจุด stop loss เนี่ยคุณจะไม่กล้าเล่นเลย
ครับ
นะครับก็คือคุณเข้ามาเล่นพัวพันกับมันเข้าไปแล้วก็ถึงเวลาเลิกเป็นเลิกหยุดเป็นหยุดแล้วก็ ไปเที่ยวสักพักหนึ่งแล้วก็ กลับมาดูกันใหม่อีกทีจริงๆนะปีนี้ต้องมืออาชีพจริงๆครับ
ฮะต้องใจแข็งด้วยนะฮะ
ครับ
ทางสมาคมนักวิเคราะห์นี่เขาออกผลสำรวจมาว่าดัชนีอาจจะอยู่แถวๆ 1,471 ไอร่านี่ให้สูงกว่าหรือว่าต่ำกว่านี้เอาไว้ฮะ
ครับ ให้สูงกว่า
สูงกว่าแค่ไหน
เรามอง growth ปีหน้า earning จะอยู่ประมาณ 16% คือนี่เราทำจากการเอาบทวิเคราะห์ของเราทุกตัวมารวมกันแล้วมาเฉลี่ยมามันจะโตประมาณ 16% ปีที่แล้วมันโต 25% ใช่ไหม
ฮะ
มันขึ้นไม่ได้ 30% ก็มองกลับกันอย่างนี้ก็ น่าจะไปลุ้นกันว่าจะมี new all time high ไหม
All time high นี่คือในประวัติศาสตร์ตลอดมาเลยเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีอยู่แถวๆ 1,700 กว่า
ไอร่ามองไว้ 1,700 เลยเหรอฮะนี่มากกว่าค่าเฉลี่ยเป็น100จุดเลยนะ200จุดเลยนะฮะ
ก็ตั้งแต่ปีแล้วตั้งแต่ต้นปีตอน 1,150 ผมก็บอก 1,350 ตั้งนานแล้วนะประมาณนั้นนะครับแล้วคือเราไม่ได้คาดการอย่างนั้นเราเอาตัวเลขมาแล้วเรามาประเมินว่าดัชนีเราตอนนี้เราอยู่เท่าไหร่ในตัวของPE
เออ อืม
เรายังถูกมากนะครับในแง่ของ
ครับ
valuation เมื่อเปรียบเทียบกับฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซีย
อืม
นะครับเราของเราจะอยู่แค่ประมาณ 12 13 แต่ว่า อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยก็อยู่ประมาณ 15 16นะ
แพงกว่าเราเยอะ
แพงกว่าเราเยอะครับ
ครับพอบอกได้ไหมว่าถ้าเกิดจะเกิด all time high ได้จริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงไตรมาสเท่าไหร่ของปี 56
อ๋อไม่รู้หรอก <laughs> ตรงนั้นไม่รู้หรอกคงต้องตามรายการเนชั่นไปเรื่อยๆนะครับว่า มันจะผันผวนเยอะมันผันผวนเยอะ
ฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าถูกจังหวะนี่โอ้โหรับรองว่ารวยได้เลย
ครับ ก็ถ้ามองอีก point หนึ่งนะครับ ว่าถ้าเราซื้อปตท.นะราคา ตรงนี้
แถว 330 บาทเนี่ยนะฮะ
330 340ตรงนี้เนี่ยกับถ้าเราซื้อ K-Bank ที่200เราซื้อ
อืม
K-Bank 200เท่ากับเราซื้อที่
ครับ
1,350 1,300 กว่าจุดแต่ถ้าเราซื้อปตท.แถว330 340เราเท่ากับเราซื้อดัชนีที่ 1,150 เอง
อ๋อ
ใช่ไหม
ฮะฮะ
มันจะต่างกันเยอะแล้วถ้ารอบเข้ามาเนี่ยมันก็จะแรงแรงขึ้น
ยังคงมีของถูกให้เลือกซื้ออยู่
ยังมีในตลาดยังมี